พี่หมอจำเรื่องพ่อ ที่ฉันเคยเล่าให้ฟังได้ไหมคะ
อ๋อ จำได้สิ
ฉันหวังมาตลอดว่า สักวันหนึ่ง ฉันจะได้เจอเขา แต่วันนี้ฉันคงหมดหวังแล้วล่ะค่ะ
ไอจะมีความสุขมากขึ้น เมื่อเลิกตั้งความหวัง
มันดีกว่าจริงเหรอคะ
ใช่ การใช้ชีวิตอยู่บนความหวัง โดยที่ไม่รู้ว่าความจริงเป็นยังไงเนี่ย บางครั้ง มันก็โหดร้ายไปนะ
พี่หมอคิดแบบนั้นจริงๆเหรอคะ วันเกิดปีนี้อะ ไอได้กระดูกพ่อเป็นของขวัญวันเกิดค่ะ เป็นของขวัญวันเกิด ที่จะไม่มีวันลืมเลยค่ะ ฉันคงต้องหาโอกาสตอบแทนคนที่ให้ของขวัญชิ้นนี้ฉันแล้วล่ะค่ะ
น่าอิจฉาพ่อไอนะ ที่มีลูกสาวที่รัก และคิดถึงเขาอยู่ตลอดเวลา
ฉันรักพ่อมาก เพราะพ่อของฉัน เป็นคนดีที่สุดในโลกค่ะ
แต่บางทีเนี่ย คนเราก็มีสองด้านนะ แต่ก็แปลกดีนะ ที่คนใกล้ชิดที่สุด ไม่เคยมองเห็นอีกด้านของคนคนนั้นเลย
หมายความว่าเขาเป็นคนช่วยปฐมกาลจากคุกนั่นเหรอ
แต่เขาก็ไม่ได้คิดว่าแค่การยกเลิกโทษห้ามเยี่ยม แล้วปฐมกาลจะใช้เป็นโอกาสหนีออกมาจากคุก แล้วออกมาก่อคดีได้อีก
จะยังไงก็ตาม เขาก็เป็นส่วนทำให้ปฐมกาลออกจากคุกได้อยู่ดี
แต่พี่เชื่อว่าคนร้ายที่เป็นคนฆ่า จะต้องเกี่ยวข้องกับปฐมกาลแน่ นายช่วยพี่ตามหาตัวคนร้ายได้ไหม
ทำไมต้องตามหาตัวคนร้ายด้วย
ฮะ
คนแบบนี้ตายไปได้ก็ดีแล้วไม่ใช่หรอ
มีนา
ทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะเขาปล่อยให้ปฐมกาลจากคุก เขาคือจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมด มันก็สมควรตายแล้วไม่ใช่หรอ ไม่ใช่สิ ความตายน้อยไปสำหรับคนอย่างเขา เขาไม่ควรตายง่ายๆแบบนี้ด้วยซ้ำ ถ้าเป็นผมนะ ผมจะไม่ปล่อยเขาไปสบายแบบนี้หรอก น่าเสียดาย ทำไมอะ ผมพูดอะไรผิดเหรอ นี่พี่โกรธผมใช่ไหม
อยากบอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่าฉันคิดถึงเธอแทบตาย